สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยจ้าพี่น้อง สำหรับผู้ใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับยาก ปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนะคะ แล้วก็นมอาจสินมเหี่ยว นมแห้ง นมยานนะจ๊ะพี่น้อง หรือแม้กระทั่งจิมมี่เหม็นมีกลิ่น ไม่กระชับ ไม่ฉ่ำ ไม่แฉะ ผัวไม่ตอด ผัวไม่ตอดเลยนะคะพี่น้อง เป็นเดือนก็บ่ตอด 2 เดือน 3 เดือนก็บ่ตอด ก็บ่ติดอีหยังจักเทื่อค่ะ จนแม่ห่าลางคนอยากหาผัวใหม่เนาะจ้ะพี่น้องนะ ข้อยก็เคยคิดแบบนั้นจ้ะนะว่าผัวข้อยบ่ ผัวใครบ่ซี้จ้ะ โดนปานใดก็บ่ซี้ ห่าเทื่อนะ สวย สวยขึ้นแล้วก็บ่ซี้ เฮ็ดนิสัยดีแล้วก็บ่ซี้นะคะ มีทางเดียวให้พวกเจ้าเลือกค่ะ คือการมากินอาหารเสริม แล้วก็กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็หาผัวใหม่ซะจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแก้ปัญหาให้ สำหรับใครนะคะ ที่แบบสามีไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้เลยนะคะ คุณต้องกลับมาใส่ใจตัวเองมากๆ ตั้งแต่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะนมเต่งตึง จิมมี่กระชับ จิมมี่ฉ่ำ จิมมี่แฉะนะคะ แล้วก็สวยขึ้นดูดีขึ้นค่ะนะ แล้วก็หาเงินเป็นของตัวเองให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วคุณจะมีคุณค่าในตัวเองค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ถ้ามีสามีเป็นแบบนี้ค่ะ สามีขี้บ่น สามีหาเงินไม่เก่ง เขาก็ไม่ผิดนะคะ แล้วก็สามีทั้งตีทั้งด่าทั้งว่าค่ะ สามีแบบนี้เอาไปทำปุ๋ย <laughs> ดีกว่าพี่น้อง สามีแบบนี้เอาไปทำปุ๋ยดีกว่าจ้ะพี่น้องนะคะ ไม่ต้องไปว่าเขา ไม่ต้องไปโทษเขาหรอกจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญ เราจะเปลี่ยนสามีเหล่านี้ได้ยังไงนะ หนึ่ง ให้เปลี่ยนที่เราค่ะ ลูกจ๋า เปลี่ยนที่นิสัยเราก่อนค่ะ ทำให้ตัวเองเนี่ย หันกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้สวยค่ะลูกค่ะ แล้วทีนี้มาหาเงินเองจ้ะพี่น้อง หาเงินเองไม่ต้องรอพึ่งสามีค่ะ ไม่ต้องรอพึ่งผัวค่ะ ไม่ต้องรอพึ่งแฟน ไม่ต้องคิดที่อยากจะ ข้อยก็ยังนะ ใครที่มีความฝันว่าอยากมีผัวหล่อ ผัวรวย ผัวอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มันเป็นไปได้หมดแหละลูก ที่เราอยากจะดึงดูดผู้ชายแบบนั้นน่ะ มาเป็นสามีเรา อย่าไปคิดว่า เฮ้ย หน้าตาอย่างหนูไม่ดีอ่ะ หนูจะดึงดูดผู้ชายหล่อๆ มาเป็นแฟนได้เหรอ ถ้าเธอรักตัวเองนะ เธอจะดึงดูดผู้ชายที่ใช่ มาจีบมารักเธอแน่นอน แต่ถ้าเธอไม่รักตัวเองนะ เทวดาตนใดสิมาเอาเจ้าของนะ แม่นบ่นะคะ เราต้องรักตัวเองก่อนลูก อยากได้ผู้ชายหล่อรวยอารมณ์ดีนิสัยดีสายเปย์ เธอต้องทำตัวคู่ควรกับผัวเทวดาด้วยค่ะนะ ถ้างั้นเธอไม่ได้แบบนั้นหรอก เขาบ่เอาเฮาจ้ะพี่น้อง <laughs> เข้าใจบ่